สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ <coughs> พบกับผมเต่านินจาครับวันนี้ เราพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนเมษายนแล้วนะกำลังจะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับ แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่นะ ดังนั้นวันนี้เรามาพบกันนะครับเพราะว่า มีเรื่องมีราวมีข่าวที่เราจะมานำเสนอ โดยผ่านทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ <coughs> เรื่องแรกของวันนี้นะฮะเรา มาติดตามดูกันนะครับ โดยเมื่อเช้าวันนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาเศษ ทางท่านผู้ใหญ่วรวรรณนะฮะนิคม สิบเจ็ด บ้านบุญนาคพัฒนา ตำบลบุญนาคอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้นำพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ มารดน้ำดำหัวกับผมเต่านินจา เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ นะครับ เรามีความรักความผูกพันสนิทสนมกันมาอย่างยาวนาน นะฮะ เพราะว่าเราได้มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับหลายเรื่องที่ทางเราเอง ได้ให้การช่วยเหลือ ในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน นะครับล่าสุดก็เป็นเรื่องของอาคอกหมูนะฟาร์มเลี้ยงหมู ที่มีการปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำวังแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะ ก็มาร้องเรียนเราก็ได้เข้าไปดำเนินการดูแลแก้ไข ให้กับพ่อแม่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ก็มีการสร้างบ้านให้กับ คนพิการ คนยากจนนะจำนวนสองหลัง นะโดยงบประมาณก็ได้รับการบริจาค จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ได้รับแรง สนับสนุนนะฮะจาก อาอาชีวะลำปางโดยส่งนักเรียนอาชีวะไปร่วม ในการสร้างบ้านให้กับคุณทร และก็คุณลุงนะฮะ ที่สะพาน บ้านสะพานวัดบ้านแหลงนะครับ สำหรับการมาในวันนี้เนี่ยนะนอกจากมารดน้ำดำหัวแล้วเนี่ยนะครับ ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ทางท่านผู้ใหญ่วรวรรณก็ยังเป็นตัวแทน ของอาทางกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน เก้าหมู่บ้านของตำบลบ้านแรง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เพื่อที่จะมาปรึกษาหารือนะฮะนั่นก็คือกรณีที่ มีการถูกฟ้องร้อง นะจากเจ้าหน้าที่รัฐ คนหนึ่งนะครับ อันเนื่องมาจากการกระทำนะการสร้างความแตกแยกการ ปลุกปั่นยุยงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ และก็มีการกระทำในหลายสิ่งหลายอย่างที่ส่อไปในทางไม่ถูกไม่ชอบ ไม่ควรนะ เมื่อชาวบ้านเขาเห็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาเห็นดังนั้น นะก็มีการบอกกล่าวตักเตือนแต่ก็ถูกด่ากลับถูกสวนกลับ ถือว่ามีอำนาจใหญ่ นะในการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ก็เลยมีเรื่องการร้องเรียนนะ ไปทั้งทางอำเภอ และก็ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด รวมทั้งเรื่องของกรณีที่มีการตรวจฉี่ ที่อบต.นะ ปรากฏว่าตรวจแล้วเงียบหายไป และส่วนใหญ่พบฉี่สีม่วง ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในอบต.แห่งนั้นเนี่ยนะได้รับการตรวจฉี่หรือไม่ ก็คงจะมีหรือเปล่าไม่ทราบแต่เรื่องก็ปิดกันเงียบนะ แต่หลายคนก็ถูกบีบให้ออกจากงาน นะครับนี่คือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงมาร้องเรียนที่กับผมเต่านินจาซึ่งเรื่องนี้ ทางผมก็รับเรื่องไว้แล้วก็ จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันว่าจะเดินเรื่องต่อไปอย่างไร นะ จะส่งเรื่องร้องขอความเป็นธรรมไปที่ใด ก็คงไม่พ้นที่กระทรวงยุติธรรมเช่นเคย อัน <coughs> เนื่องมาจากว่า พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำชุมชนนะกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งเก้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ถูกฟ้องนะเรียกค่าเสียหายนะ จากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประชาชน จากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความทุกข์สุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน กลับถูกข้าราชการบางกลุ่มบางคนนักการเมืองบางกลุ่มบางคนนะฮะรังแก นะครับแม้แต่ทางอำเภอแม้แต่ทางจังหวัดก็ไม่ใส่ใจที่จะไกล่เกลี่ยหรือดูแลแก้ไขปัญหา มันเดือดร้อนทั้งตำบล ทั้งเก้าหมู่บ้าน ด้วยเหตุดังกล่าว นะมันจึงกลายเป็นปัญหาหนักที่กำลังเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นวันนี้เขาก็เลยมาร้องเรียน และก็จะนำเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งส่วนผลจะออกมาอย่างไรนั้นผมจะแจ้งให้ทราบเป็นลำดับต่อไปครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะฮะ แจ้งมาจากท่านอาทิตย์นะซึ่งเป็น เลขาของ ชมรม บรรณาธิการภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ บอกว่าปิดเทอมใหญ่ใจฟูไปกับ ซี พี โอ คิดนะครับ แคมป์นะครับสองศูนย์สองสี่ มีการจัดค่ายเต็มฐานกิจกรรมสนุกสนุกชวนเด็กๆตะลุยเซเว่น จำลองขนาดจิ๋วนะ ช่วงปิดเทอมใหญ่หลายๆครอบครัว คงไม่พลาดที่จะมองหากิจกรรมสนุกๆให้กับลูกหลาน ที่ได้ออกไปเสริมประสบการณ์ เติมเต็มความสุขกันในช่วงนี้ และถือเป็นปีแรกที่ทาง ซี พี โอ นะ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้จัดกิจกรรม เซเว่น Kids Club Camp สองพันยี่สิบสี่ จัดเต็มฐานกิจกรรมสนุกๆชวนเด็กๆมาตะลุยเซเว่นจำลองขนาดจิ๋วเสริมประสบการณ์และความรู้สร้างความสุขความสนุก และได้แรงบันดาลใจ ต้อนรับปิดเทอมใหญ่ของลูกหลานพนักงาน สามวันสองรอบนะในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะและ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน หกเจ็ด ณ ธาราพาร์ค ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ภายในงานเด็กๆได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนายยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ ซี พี โอ นะผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่น และเซเว่น เดลิเวอรี่และนายวิชัยจันจริยากูล กรรมการผู้จัดการร่วมบจม ซี พี โอ พร้อมด้วยผู้บริหารพี่ๆพนักงาน ร่วมต้อนรับเด็กๆจำนวนกว่า สองร้อย คน ซึ่งทางนายยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลนะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ ซี พี โอ กล่าวว่า หลังจากได้จัดงาน ซี พี โอ Kids เซเว่น Day ขออภัยฮะ ซี พี โอ Kids Day ครั้งแรกนะเมื่อวันเด็กที่ผ่านมากระแสตอบรับดีมาก ปิดเทอมนี้จึงต่อยอดสู่การจัด ซี พี โอ Kids Club Camp สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อให้ลูกหลาน ซี พี โอ ได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาเข้าค่ายเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนๆรู้จัก ที่ทำงานคุณพ่อคุณแม่ได้สนุกกับฐาน กิจกรรมที่สอดแทรกความรู้ ฝึกให้เด็กๆทุกคนเป็นคนเก่งคนดี มีความสามารถในการ พบกันนะและในแบบฉบับเซเว่น ที่จะต้องใส่ใจทั้งสิ่งแวดล้อมสังคมและ มี ดี เอ็น เอ ความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยหวังว่าโครงการนี้จะสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆและครอบครัวต่อไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะที่มีการจัด แล้วก็มีการสร้างฐานต่างๆ นะในการจัดกิจกรรมนะครับมีทั้งหมดสามฐานกิจกรรมประกอบด้วย ฐานเจ็ดนะ Kids Club เซเว่น อีเลฟเว่น จำลองที่ให้เด็กๆทุกคนได้สวมบทบาทเป็นพนักงานเซเว่น นะเช่นแคชเชียร์ นะ พนักงานเติมสินค้าพนักงานอ อ คาเฟ่นะพนักงานเชฟ พนักงานเดลิเวอรี่นะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนฐานที่เจ็ดนะฮะ Go Green ปลูกจิตสำนึกรักโลกด้วย บอร์ดเกมสุดท้าทายน้องๆจะได้สนุกไปกับการดูแล สิ่งแวดล้อมฝึกการแยกขยะประเภทต่างๆให้ถูกต้องตามเกม กระดานเก็บคะแนนสะสมผู้ชนะหัวใจ Go Green นะครับ ส่วนฐานสุดท้ายนะฮะเป็น Plan from the Plan จุดประกายไอเดียสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะชิ้นเอก ด้วยสีธรรมชาติจากพื้นฐานที่ ได้พี่ๆจากคณะเกษตรวัฒนกรรม เกษตร นวัตและการจัดการ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ มาให้ความรู้และผิดสีธรรมชาติจากพืชเช่น สีน้ำเงินจากดอกอัญชันสีเหลืองจากขมิ้นสีเขียวจากใบเตยและสีน้ำตาลจากกาแฟเป็นต้น เพื่อให้เด็กๆได้มา วาดภาพนะจากสีธรรมชาติกันตามจินตนาการของตนเอง นี่คือสิ่งที่ทาง ซี พี นะ ได้มีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ครับนี่คือเรื่องราวนะฮะข่าวของเราในวันนี้เพราะฉะนั้น เราก็จะเดินงานทำหน้าที่ของเราต่อไป เนื่องจากว่ามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ยังเดือดร้อน และพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกจำนวนไม่น้อยเลย นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งว่า บ้านเราเมืองเรานั้นเนี่ยนะครับ จะต้อง บริหารจัดการอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐการใช้อำนาจของนักการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติ นะที่ใช้อำนาจที่ได้มาจากประชาชนแล้วก็นำกลับมารังแกประชาชน นี่คือสิ่งที่เสียหาย ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่อ้างๆกันอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่มีความสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนถูกรังแกจากหน่วยงานของรัฐ แล้วใครจะให้ความร่วมมือกับรัฐในการจัดกิจกรรมหรือการทำอะไรก็ตาม ตรงนี้ อยากจะฝากบอกไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ และเจ้าหน้าที่รัฐรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะในอบต.เทศบาล รวมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นได้ตระหนักไว้ว่าการที่พวกคุณเข้ามาทำงานเพื่อประชาชนนั้นต้องมองประชาชนเป็นหลักไม่ใช่มองแต่ตัวเองใช้อำนาจตัวเองใช้ความรู้ตัวเองนะแล้วก็ไปข่มขู่ประชาชนสร้างความแตกแยก ดังนั้นงานนี้เนี่ยถ้าไม่จบก็ต้องเป็นงานใหญ่อย่างแน่นอนผมเต่านินจาขอรับประกันเลยครับว่า งานแบบนี้ นะ จะเป็นงานใหญ่และงานเข้ากับคนที่กระทำไม่ดีอย่างแน่นอนครับ